สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้ เดี๋ยวคุยรวมๆเลยนะครับ หลายเรื่องเลยนะ ไม่ได้ คุยมานานมากแล้วนะครับ สององค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่หน้าจอนะครับ เป็นสมเด็จ เบญจรงค์นะครับ เป็นพิมพ์ของวัดระฆังดั้งเดิมเลยนะครับ จะมีลักษณะ เป็นพิมพ์ที่แต่งขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็โยโย่นะครับ เขาก๊อปมาจาก บล็อก แรกของวัดระฆังแหละครับ มันจะโยโย่หน่อยนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่ผมวางคู่กันองค์ขวามือที่ทุกท่านเห็นนี่ก็เป็น พิมพ์คะแนนนะครับ เป็นของวัดระฆังเหมือนกันนะ แต่เนื้อเนี่ยเขา จะแก่น้ำมันหน่อยนะครับ แก่น้ำมันหน่อย น้ำมันว่านนะ ลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขา เป็นลักษณะของเนื้อเดียวกันหมดนะครับ แต่ว่าสีวนะที่มันต่างไปเนี่ยมันเกิดจาก การผสมน้ำมันนะครับ แล้วก็วาระนะ น้ำมันผสานนะ เอาเรื่องแรกก่อนเลย นะครับ ผมเห็นเนี่ย เวลาที่ทุกท่านอยู่ตามกลุ่มเนี่ย ตามกลุ่ม Facebook หรือว่าตามกลุ่มต่างๆเนี่ย เวลาที่เราเข้าไปสอบถามว่าพระแท้ไหมครับ ดูดีไหมครับ ใช่วัดนั้นไหมครับ วัดนี้ไหมครับ ใช่สายนี้ไหม สายนั้นไหม สังเกตดูไม่ค่อยมีใครได้ตอบหรอกครับ เขาจะไม่ค่อยตอบคุณหรอก คุณจะไม่ค่อยได้ความจริงหรอกนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่เขาตั้งมาเนี่ยมันส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะทำการค้านะครับทำการค้าขายเกี่ยวกับพระเครื่องของเขานะ เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปถามว่าคุณส่วนใหญ่แล้ว 80-90% คุณจะไม่ค่อยได้ความจริงหรอกครับ เขาจะบอกว่า ไม่ทราบที่นะครับ หรืออาจจะแท้ก็บอกไม่ทราบที่นะครับ หรือไม่ก็ ไม่รู้อะไรเงี้ย บางคนก็ไม่ตอบเลยบางกลุ่มนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าการที่เขาสร้างกลุ่มมาเนี่ยมันเป็นอาชีพของเขานะครับ เขาจำเป็นที่ต้องขายพระของเขา มันก็เหมือนถ้าเขาตอบไปเนี่ย ต่อให้เป็นพระแท้เนี่ย ถ้าเขาตอบไปมันก็เท่ากับว่า มันก็เพิ่มศัตรูหรือว่าเพิ่มคู่แข่งในการค้าขายขึ้นมาอีก เขาไม่บอกคุณหรอกครับ จำไว้เลย น้อยกลุ่มมากๆเลยที่คุณจะเจอคนที่บอกคุณเนี่ย น้อยมากๆเลยนะ บางคนเนี่ยหลงหลอกคุณหลงเลยนะหลอกคนหัวทิ่มหัวตำเลยนะบอกไปเลยว่าเป็นวัดนั้นวัดนี้ให้คุณหลงไป ทั้งที่เป็นวัดเดียวกันเป็นพระของกลุ่มนั่นแหละ ของวัดนั่นแหละนะครับ เนี่ยนั่นนี่คือประสบการณ์นะ ผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มศึกษาเองนะครับ ศึกษาเองครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาไม่ผิด เพราะจุดประสงค์หลักของเขาคือการตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ย เขาต้องการขายพระเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาเองนะครับศึกษาเอง โอเคนะ ผมเห็นเนี่ยเยอะมากเลยหลายๆกลุ่มเลยในเฟซเนี่ย เขาไม่ตอบไม่บอกคุณเลยครับเพราะผมก็เคยเจอ ตอนที่ผมศึกษาพระใหม่เนี่ยผมว่าหลงทิศหลงทางเลยเหมือนกันนะโดนผู้เจ้าของกลุ่มพวกนี้ปั่นจนหลงเลย นะครับ แล้วมันเป็นประสบการณ์ของผมนะเพราะผมมาตัดสินใจ ศึกษาด้วยตัวเองเอ้าถึงได้รู้นะครับว่า เฮ้ยอันนี้เราโดนหลอกให้หลง จริงๆแล้วคือพระแท้นั่นแหละนะครับ แต่เขาหลอกเพราะว่า เขาก็ไม่อยากจะได้คู่แข่งเพิ่มนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะ เขาก็ไม่อยากจะได้คู่แข่งเพิ่มหรอกนะครับ โอเคนะเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ดู สมเด็จไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ วางท่าทีละองค์ทีละองค์ โอเค แล้วก็ ผมเริ่มสังเกตได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆผมนึกเรื่องไหนได้ผมก็จะบอกให้นะครับ จะบอกให้นะ บางทีเนี่ย ผมสังเกตดูนะ นอมินีเซียนนี่เยอะมากนะครับเยอะมากๆเลย คล้ายๆเหมือนกับว่า ล่าสุดเลยเนี่ยผมเห็นในกลุ่มนะครับ คือเขาไม่รับพระที่ออกใบเซอร์จากที่อื่นเลยนะเขาจะรับเฉพาะ ของสมาคม นะครับ ของสมาคมบนห้างอะนะเขาจะรับเฉพาะแค่นั้นนะครับซึ่งผมก็งงนะจริงๆแล้วมันควรจะเปิดกว้างแล้วนะครับยุคสมัยเนี้ย คือขอให้เป็นพระแท้นะครับ แต่ว่าสมาคมไหนก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องจะเอาสมาคมบนห้างสมาคมเดียวนะครับ ผมก็ว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับท่านที่เขาอยากจะ เปิดทำธุรกิจสแกนพระพวกนี้นะ หลายๆที่เลยนะครับเขาไม่รับเลยผมก็งงมากเลยว่าทำไมถึงไม่รับ ต่อให้มันเป็นพระขอให้มันเป็นพระแท้เหอะ มาจากสถาบันไหนแล้วก็ควรรับนะครับ มันอย่างเงี้ยมันลักษณะเนี้ยมันลักษณะเหมือนมัดมือชกเหมือนแบบ คือ คุณต้องอยู่ภายใต้คำสั่งเขาอ่ะ ประมาณนั้นน่ะ แล้ว ผมก็ลองดูลองเข้าไปดูนะเกี่ยวกับ เนี่ยผมลองเข้าไปดูเกี่ยวกับ การ ออก ใบเซอร์นะครับ พอ ใบเซอร์เนี่ยมาจากสถานที่อื่นที่ไม่ใช่ของห้างเนี่ย เขาตีกลับเขาไม่รับ ครับเขาจะเอาเฉพาะของห้างอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ถูกนะ อย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่าสมาคมห้างก็มีสิทธิ์อำนาจอยู่แต่เพียงผู้เดียวนะครับ คุณจะ ขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้จะลดราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะถือว่าคุณ เป็นผู้ สืบ หรือว่าเป็นผู้ เสาะหาประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว นะครับ ซึ่งผมว่ามันทุกท่านลองคิดดูเอานะฮะถ้าเกิดว่าเขาเป็นเจ้าเดียวที่ตัดสินพระทั้งหมดเนี่ย งานเข้านะผมบอกก่อนนะเพราะว่าเขาจะกำหนดได้หมดเลยกำหนดราคาได้หมดเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ถูกหลักนะ มันเหมือนกับการค้าขายอ่ะ เหมือนการค้าขายนะครับ เหมือนร้านทองอย่างเงี้ย เหมือนร้านทองอย่างเงี้ย ถ้าคุณซื้อจากที่อื่นมาผมไม่รับซื้อนะครับคุณต้องซื้อจากร้านนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะเพราะว่ามันคือทองแท้เหมือนกัน นะครับจะซื้อร้านไหนก็มันก็เหมือนกันมันก็คือทองแท้นะครับแต่คุณไม่เอาไม่ซื้ออย่างเงี้ย เหมือนกันครับ เราต้องการเป็นผู้ค้าแต่เพียงผู้เดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์ บางกลุ่มนี้แบบ สมาชิกเยอะมากนะครับ สมาชิกเยอะมากแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีใบเซอร์จากห้างมาเขาไม่ให้ลงไม่ให้ลงโพสต์ไม่ให้ลงขาย ผมก็งงมากเลยแต่ทั้งที่เป็นพระแท้นะ สงสัยจะต้องไปเสียเงินให้กับ สมาคมห้าง กันอย่างเดียวแล้วมั้ง นะครับแล้วเขามาแบ่งเงินกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมฟังดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ อย่างเงี้ยเสร็จนะครับถ้าเขามีอำนาจอยู่แต่เพียงผู้เดียวอย่างเงี้ยเสร็จเลย เขายึดอำนาจได้เนี่ยคือแบบ เขาจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยชี้พระแท้เป็นพระปลอมชี้พระปลอมเป็นพระแท้ได้หมดเลยนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วนะครับคุณต้องเปลี่ยนด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณยังไปยึด คำพูดอยู่นะครับ เทคโนโลยีสมัยนี้เข้าถึงง่ายอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูพระไปเรื่อยๆก่อน ไม่ได้แกะ อ้าวใครไม่เคยเห็นนางกวักบ้าง ใครเคยเห็นนางกวักยังอันเนี้ยพิมพ์คล้ายๆนางกวัก วัดเทพเลย เจ้าคุณนอนะ ทรงคล้ายเลยนะครับ แต่เขามียันหลังด้วยเป็น คำว่าเอหิโอ้มันตรงตำราเลยนะครับ นางกวักองค์เนี้ยผมกำลังจะบอกว่าผู้สร้างผู้เนี้ย มีความรู้สูงมากนะครับ เนี่ย ผู้ที่สร้างนางกวักองค์เนี้ยมีความรู้สูงมากนะครับโอ้โหเขาตรงตำราหมดเลยอ่ะดูดิ คำว่าเอหินี่มันหมายถึง มันแปลว่าจงมาจงมาจงมานะครับ เนี่ยเอหิจงมาเพราะว่าเป็นรูปลักษณะของนางกวักนางสุภาวดีเนี่ยนางกวักอยู่ นางกวักมือเรียกลูกค้านะ เป็นของวัดระฆังบางขุนพรหมเขา แต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆกับวัดเทพเลยนะวัดเทพ วัด เจ้าคุณนอนะ เนี่ยเหมือนเลย เดี๋ยวให้นั่งดูไปเรื่อยก่อน สิ่งที่ผมพูดนะทุกท่านก็ลองเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับแล้วก็โต้แย้งได้นะ ข้อไหนที่ผม พูดไปแล้วมันไม่ถูก นะครับย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเนี่ยถ้ามันไม่ถูกต้องยังไงเนี่ย ชี้แจงได้นะครับ แต่เอาเหตุผลมานะไม่ปั่นนะครับ ไม่มาป่วนไม่เอานะ มาแบบว่าอันนี้ พิมพ์100 ปีเนี่ย โอเค ไม่ป่วนนะครับไม่ป่วนนะ ช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องเปิด คุณคิดว่ามันไม่ถูกอ่ะ คุณท้วงได้เลยครับแต่ต้องเอาเหตุผลมาหักลบนะแต่น้อยคนครับที่จะเอาเหตุผลมาหักลบส่วนมากก็จะมาป่วนแล้วก็หายไปเลย น้อยคนครับ ที่จะหาเหตุผลมาหักล้างได้เพราะว่าเขาขาดความรู้ พอเขาขาดความรู้เนี่ยเขาไม่มีเหตุผลอะไรมาหักล้างเราได้หรอกครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะลงคลิปเนี่ย ผมทำการบ้านมาแล้วนะครับ ผมถามแทนคนอื่นเลยแล้วผมก็ตอบเองแล้วก็ถามแทนคนอื่นแล้วผมก็ตอบเองถามแทนคนอื่นแล้วก็ตอบเองวนเวียนอย่างเงี้ยจนมันไม่มี ช่องว่างให้คุณได้ท้วงได้เลย แล้วผมถึงค่อยลงคลิป ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นผมทำการบ้านมาแล้วนะครับ แต่ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันไม่ถูก สามารถโต้แย้งได้นะครับ การศึกษามันต้องโต้แย้งได้ครับโต้แย้งได้ผมเปิดช่องทางให้โต้แย้งได้เลย อันนี้เป็นบางขุนพรหมองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละองค์ บางขุนพรหม นี่บางขุนพรหมแท้นะครับ ไม่ใช่องค์ละ20 บาทนะไม่ใช่นะ หลายๆท่านบางทีผมลงไปเขาจับแต่พระปลอมจนชินนะครับพอมาเจอพระแท้เนี่ยเขาเลยหลงเลย คิดว่าพระแท้เป็นพระปลอม ไอ้พระที่ผมลงให้เนี่ย ผมเช็คแล้วนะมันไม่ใช่ไม่เช็คนะครับ เรามีทีมงานเช็คอยู่นะ อันไหนที่ผมไม่ถนัดผมก็จะใช้ทีมงานเลย อันไหนที่ผมถนัด ผมก็จะไม่ใช้ทีมงานเลยผมจะ สแกนด้วยตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ นี่ โอเค เนี่ย ที่บอก ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ มันมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง การศึกษาผมต้องย้ำเรื่องการศึกษาอีกแล้ว นะครับ เนี่ยผมต้องย้ำเรื่องการศึกษาอีกแล้ว ใครเคยเห็นไหมนี่พิมพ์คะแนนนี่ พิมพ์คะแนนใครเคยเห็นบ้างไหมครับ พิมพ์คะแนนทรงเนี้ย มันจะมีอยู่ 2-3 วัดนะครับที่คล้ายคลึงกันนะจะมีหลวงพ่อทาบ นะครับ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะ แล้วก็ หลวงปู่บุญบางแก้วนะครับนครปฐมนะ แล้วก็จะมีของบางขุนพรหมด้วยแต่บางขุนพรหมเนี่ยเขาจะ ขอบเขาจะสวยนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทาบนะครับหลวงพ่อทาบ เราต้องศึกษานะครับบางทีพิมพ์มันมาคล้ายคลึงกันเพราะว่าการสร้างพระในสมัยนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะก๊อปพิมพ์กันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เอาพิมพ์ของบางขุนพรหม ของวัดระฆังบางขุนพรหมมานะ ก๊อปแค่พิมพ์ไปนะครับ การศึกษาผมบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเร็วหน่อย การศึกษาผมบอกไปแล้วนะครับว่า คุณต้องเริ่มต้นจาก ต้นตำรับนะครับคุณอย่า ไปถามคนข้างบ้านหรือว่าถามเซียนนะ คุณโดนหลอกหัวทิ่มหัวตำนะครับเพราะว่าเซียนนะเขาก็ไม่อยากจะบอกหรอกมันเป็นอาชีพของเขา แต่เขาบอกคุณเขาก็ได้ของราคาแพงนี่ครับ ถูกไหม พระอะไรก็แล้วแต่ที่มันแท้แล้วคุณไม่รู้อ่ะแล้วคุณไปถามเขาว่าคุณน้อยมากเลยที่จะได้คำตอบที่แท้จริงผมบอกให้เลยนะ เพราะว่าอะไรครับ ยิ่งไปถามเซียนเนี่ยผมจะบอกเลยถ้าเจอคนดีจริงๆนะก็ถึงจะบอกคุณนะ เพราะว่าอะไรครับมันเป็นอาชีพของเขาเซียนน่ะมันเป็นอาชีพของเขาเลย เขาไปบอกคุณหมด ก็ขายใครไม่ได้แล้วแล้วก็อีกสอง ต้องซื้อพระในราคาแพงอีกต่างหาก จะซื้อพระแบบในราคาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาเซียนเรียกตกควายเหรอ คือจุดประสงค์หลักของเขาเลยเขาต้องการพระถูกอยู่แล้วนะครับเซียนน่ะแล้วก็ขายแพง โดยเฉพาะ เซียนที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำอาชีพนี้โดยตรงเนี่ยเขาต้องการพระถูกอยู่แล้วครับ 100% เต็ม ต้องการพระถูกขายแพงมันจะเป็นอย่างนี้หมดเกือบ 100% เต็มทุกคนนะครับ แล้วคุณจะไปถามเขาว่าอันนี้ใช่ไหมนี่แท้ไหมไม่มีทางหรอกเขาจะตอบ เขาก็จะบอกคุณที่หัวทิ่มหัวตั้มไป เพราะนั้นต้องศึกษาเองครับ แล้วถ้าเรารู้แล้วเรามาเล่นในกลุ่มเรา มาเล่นในกลุ่มเรานะครับ ในกลุ่มที่คุณคิดว่า คุณขายได้ในราคานี้คุณอย่าไปเอาราคา อุปโลกขึ้นมานะ จริงๆแล้วมันไม่มีจริงหรอกนะครับผมจะบอกให้ไอ้ล้าน2 ล้าน4 ล้านอะไรนั่นน่ะ คุณศึกษาเลยนะครับว่า วัดเนี้ยพิมพ์เนี้ยปีเนี้ยเขาสร้างกี่องค์กี่องค์กี่องค์ สร้างน้อยเอาคุณก็ตีราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อย นะครับสร้างมากคุณก็ drop ราคาลงไปหน่อยแล้วคุณก็เล่นกันตามกลุ่มของคุณคุณอย่าไปเล่นตามเซียนนะอันนั้นมันเป็นราคาอุปโลกนะครับ ผมจะบอกความจริงให้เลยมันเป็นราคาอุปโลก คุณจะไปเล่นตามราคาเขาไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเล่นตามกลุ่มของเรา ประมาณนี้นะแล้วก็ อันเนี้ยพอเห็นแล้วปุ๊บหลวงพ่อทาบเลยคุณเห็นไหม เอกลักษณ์มันต่างกันนะครับมันมีเอกลักษณ์ครับวัดใครวัดมันถึงต่อให้เป็นพิมพ์เดียวกันก็เพราะว่าพิมพ์เนี่ยเขาก๊อปกันมาครับขอกันมาได้นะครับ โห องค์นี้ปฏิเสธไม่ออกเลย นี่ทีเด็ดเพชรบุรีนะครับนี่ทีเด็ดเพชรบุรี โอ้ นี่ถ้า สมเด็จผงยานวิราชของหลวงพ่อแดงเนี่ย คุณหยิบขึ้นมาถ้าทองเงาแวบๆเนี่ย ปัดทิ้งเลยนะเป็นพระใหม่นะครับ คุณต้องไม่เห็นเศษทองเศษเงินเศษนาคเลย เศษแร่เหล็กไหล คุณต้องไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขามืดเขาดำไปหมดแล้วมันถูกกบไปด้วยสีผึ้งถูกกบไปด้วยขี้ฝุ่นแล้วก็ถูกกบไปด้วยกาลเวลาจนหมองเลยมาไม่เห็นแล้วต้องขัด ถึงจะเห็นเงาเงาแวบๆขึ้นมา เนี่ย ถ้าเนื้อใหม่ๆยังไม่สะเด็ดน้ำมันเลยเนี่ยปัดทิ้งได้เลยครับ เลิกคุยเลยหันหลังเลย หันหลังเลยนะครับ นี่เอาพระแท้ๆให้ดูนี่ โอเคนะเกี่ยวเรื่องการศึกษามาผมยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าการศึกษาเนี่ย การศึกษาเนี่ยคุณต้อง ศึกษาจากต้นตำรับนะครับต้นตำรับนะไม่ใช่ไปศึกษาคนข้างบ้านนะครับหรือคนขายพระนะ เพราะอะไรผมถึงได้แนะนำให้ศึกษากับต้นตำรับครับเพราะอะไรครับ คุณจะหาลูกเสือคุณจะไปเข้าถ้ำสิงโตได้ไหม นะครับคุณจะเอาลูกเสือแล้วคุณไปเข้าถ้ำสิงโตคุณก็จะไม่ได้ลูกเสือนะครับ คุณจะตีรังผึ้งแต่คุณไปขึ้นต้นรังแตนเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะได้น้ำผึ้งแน่นอนนะครับ การศึกษาพระก็เช่นกันครับการที่คุณจะศึกษาหาพระสมเด็จวัดระฆังคุณจะต้องไปที่วัดระฆัง ต้องไปที่ต้นตำรับไม่ใช่ไปที่คนข้างบ้านไปที่คนขายไม่ใช่นะครับ ผมยังย้ำอยู่ตลอดเลยเพราะว่า มันมีคนป่วนมันมีพวกขายพระปลอมคอยป่วนคอยหลอกพวกคุณกันอยู่ มันไม่ได้ตรงกับพระของวัดระฆังเขาเลยนะครับ คุณอยากรู้ว่าพระวัดระฆังเป็นยังไง คุณก็ต้องไปดูพระวัดระฆังที่เขาสร้างย้อนยุคขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างยังไงเขาไม่ได้คิดค้นขึ้นเองนะ พระวัดระฆังอ่ะทุกรุ่นเลยเขาไม่ได้คิดค้นขึ้นเองเนี่ยเขาสร้างตามของเดิมนะทุกวัดเลยสร้างตามของเดิมหมด กระทั่งหลวงพ่อเงินเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่กระทั่งหลวงพ่อเงินนี้เขาก็สร้างตามของเดิมนะครับ ของเดิมออกมายังไงเขาก็สร้างตามนั้นเนี่ย หลวงพ่อเงินเดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ย หลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างไว้ยังไงเขาก็สร้างตามนั้นนะครับย้อนยุคกับทางวัดน่ะ เขาไม่ได้คิดค้นขึ้นเองหรือว่าเขาฝันขึ้นเองนะไม่ใช่นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาสร้างตามของเดิม จากทั้งจากกุด้วย ทั้งจากของ คนที่เขามี ได้มาจากในกุหรือว่าได้มาจากทำบุญบ้างอะไรบ้างเขาก็ สร้างตามของเดิมมานะครับ ขนาดของเซียนเขายังไม่เอามาทำเป็นแบบเลยนะเขาเอาเฉพาะของวัดนะครับคุณไปถามดูได้เลยทุกวัด การที่เขาสร้าง พระย้อนยุคขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไปเอาของเซียนมาทำเป็นแบบนะครับไม่ใช่นะเขาเอาเฉพาะของวัดแล้วเซียนจะมาหยิบยื่นให้เขาไปเป็นแบบเขาก็ไม่เอานะของเซียนน่ะ เขาเอาของวัดนะครับ ทุกวัดเลยไม่เชื่อนะคุณไปที่วัดคุณไปถามได้เลยว่าการที่เขาสร้างพระย้อนยุคมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละวัดเนี่ย เอาของเซียนมาทำเอาของเซียนมาเป็นแบบหรือว่าเขาเอาของวัดเอาของวัดนะครับ พระที่โชว์ขึ้นมาแล้วมันไม่เหมือนของวัดเขาน่ะมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นการลอกเลียนแบบ มันง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าบางทีเราไปหลงกลพวกนอมินีเซียนกัน พากันหัวทิ่มหัวตำหมดเลย โอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้นะ พระที่มีราคาแพงเนี่ยหรือว่าไปเป็นพระแท้ในยุคนั้นเนี่ยสวยมากนะครับแต่ละองค์นี้สวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลย แต่ละองค์นี้สวยมากนะครับ เนี่ย อันเนี้ย แต่ละองค์นี้สวยมากนะครับมันไม่ใช่ว่ากะโหลกกะลาหรือว่าแบบ เละๆเทะๆนะ โอ้โหแล้วพระ เซียนบางท่านออกมาโชว์พระนี่เละเทะหมดเลย แล้วไปต่ออีกนะ แถไปต่ออีกนะบอกพิมพ์ชาวบ้านบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยเปื่อยเลยไม่ใช่นะ พูดให้เข้าใจกันนะไม่ได้ว่า จะไปบูลลี่ใครนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครับ นี่ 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 ใครเคยเห็นบ้างนี่ ใครเคยเห็นบ้างครับองค์นี้ บางคนนี่มองไปนี่เหมือนเห็นเป็นพระใหม่เลยนะคิดว่าเป็นพระใหม่นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้ว่าทำไม พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยทำไมเนื้อถึงได้ขาว อมเหลืองสวยงามสะอาด เพราะว่า กรรมวิธีกับเนื้อที่เขาสร้างเนี่ย เขาไม่ได้แปรสภาพง่ายๆนะครับไม่ได้แปรสภาพง่ายๆนะ จะบอกให้ไม่ได้แปรสภาพง่ายๆนะครับ ไปสังเกตได้เลยครับ เซียนสมัยก่อนเนี้ย ห้อยพระเนี่ยสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อจะขาว เนื้อขาวเลยครับ เนื้อขาวสะอาดเลย พระถึงยุคนะครับแต่เนื้อขาวสะอาดมาก แล้วเขา แล้วเสร็จแต่ส่วนพวกคนขายพระปลอมไม่เข้าใจก็ ไปทำให้มันสกปรก ทำสะอาดอย่างแบบนี้ไม่ได้นะครับเขาก็ทำสกปรกแล้วก็มาหลอกขายคุณคนไม่รู้ก็เห็นสกปรกสกปรก เชื่อเป็นพระเก่าไม่ใช่นะนั่นพระสกปรกนะครับนี่พระแท้จะต้องเป็นลักษณะขาวๆนวลๆอมเหลืองอย่างนี้นะครับ แต่ฟาร์มเก่าเนี่ยมันอยู่ข้างในพอขยายไปในเนื้อเน่าหมดเลยครับ เนื้อเน่าหมดเลย เห็นไหมเนี่ยมันต่างกันนะนี่พระใหม่นะครับ นี่พระเก่านะครับที่ออกมาจากกุ เห็นไหมมันต่างกันนะครับคุณสังเกตได้เซียนรุ่นเก่าๆคุณไปขอดูได้เลยครับเนื้อจะขาวๆมองไปเนี่ยเหมือนพระใหม่เลยขาวๆเหลืองๆนวลๆแต่เขาไม่บอกคุณหรอกนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณต่อให้คุณถามให้ตายเขาก็ไม่บอกคุณหรอกเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขา ครับเขารู้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะมันเริ่มยาวแล้วนะ แหมว่าจะพูดยาวๆใส่คงไม่ได้ละ ผมฝากไว้นะมีกี่เรื่อง วันนี้มีในเรื่องของการสอบถามในกลุ่ม Facebook นะครับ แท้ไหมครับอะไรไหมครับดูให้หน่อยครับเขาไม่ตอบคุณหรอกครับดีไม่ดีเขาก็หลอกคุณให้หลงหัวทิ่มหัวตำไปเพราะมันเป็นอาชีพของเขาไม่มีทางตอบคุณหรอกครับ โอเคนะ แล้วก็เกี่ยวกับการศึกษานะครับคุณต้องไปศึกษากับต้นตำรับทางวัดเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนพิมพ์ไหนวัดไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เกจิวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าแท้ไม่แท้คุณต้องไปศึกษาจากวัดเพราะวัดก็คือผู้สร้างเซียนคือผู้ขายผมย้ำอยู่ตลอดนะครับ ไม่เชื่อนะคุณไปถามได้เลยวัดไหนก็ได้นะครับว่าการที่เขาสร้าง แล้วก็แนวทางในการศึกษาเนี่ยถ้าคุณไม่มีของแท้ดูเนี่ยคุณขอดูย้อนยุคได้เลย เขาสร้างตามจากของเดิมนะครับไม่เอาของเซียนมาสร้างนะไม่ใช่ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำ จะมีความลับของสมเด็จวัดระฆังมาให้อีกหนึ่งข้อนะครับเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ